สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มค้ารถเก่านะครับ Facebook หนุ่มเบาๆนะครับ อันนี้มารีวิว TFR หน้าหนูแท้ปีเก้าเจ็ดนะครับ ตัวนี้ หน้าเดิมๆสติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่นะครับ เพจอยู่นะครับ เพจไม่มีรอยซ่อมรอยแกะนะครับ เครื่องเดิมฝาทองนะครับ แค่เอาฝาออก แค่เอาฝาสีทองออก ฝาครอบออกนะฮะเป็นฝาทองแท้ครับ นะเครื่องเดิมไม่เคยเปลี่ยนครับผม รันโบโฮเซตนะครับ เอาขับสนุกสนุกนะครับ นะหน้าเดิมนะครับ หน้าเดิมๆ นะฮะ จัดทรงด้วยล้อขอบสิบแปดนะครับ ยางสองห้าห้าทับห้าห้าครับผม มีแก๊ปหลังคาร์บอนด้วยนะครับ ยางอะไรอยู่ครบนะครับ นะฮะ โช้ค เอ็น เอ เอ็ม นะครับ แบรนด์แยกของ Profender ครับผม รอบคัน ภายในสวยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดครับ นี่ฮะ ภายใน ฝ้าสวยครับ ฝ้าไม่มีขาดนะครับ ช่องแอร์สมบูรณ์ครบนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม วิทยุติดนะครับ วิทยุใช้งานได้เนี่ยฮะ วิทยุใช้งานได้ปกติครับผม กระจกไฟฟ้าไม่ต้องใช้มือช่วยเลยนะครับ นะฮะ ขึ้นลงปกติครับผม สติกเกอร์อยู่ครบหมดครับ เครื่องดีเพราะๆครับผม เครื่องเดิมๆครับ ไอไม่มีครับผม เครื่องแห้งๆครับผมคันนี้ ขับไกลหายห่วงแน่นอน น้ำไม่มีฟองอากาศนะครับ น้ำไม่มีฟองอากาศออกฝาไม่โก่งน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับผม ฮะ โอเคครับจบการรีวิวครับผม